สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำ อะไรก็ไม่รู้นะทำมาม่ากินนะ ไอ้ มันเป็นมาม่าเผ็ด รสชีสนะครับ โอ้ย อยู่ไหนดีทีนี้ จะมาทำกินกันเลย จะแกะซองก่อนนะ ก็วางลงไป เฮ้ย จากนั้นก็เติมน้ำ พอละมั้งเปลือง นะครับ อีกสักหน่อยแล้วกัน นะครับ จากนั้นเราก็จะ นำไปเข้าในไมโครเวฟนะครับ นี่ครับหลังจาก ไมโครเวฟมา3นาที เราก็ต้องมาพลิกสักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาไปเคล้าอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันยังบ่ได้เด้อ ดูความ ไปเข้าอีกรอบ มาแล้วหลังจากผ่านไป3นาที ทำไมไม่สุกสักทีวะเนี่ย เฮ้ยได้ยังอะ เหมือนจะต้องอีกสักหน่อยนะ สักหน่อยละกัน อีกสัก2นาทีละกัน ไปลุย อ่ะ ผ่านไป2นาที ได้ยังวะ ทุกคนว่าได้หรือยังเนี่ย อ่ะ อีกสัก1นาทีแล้วกัน2นาทีก็ได้โอเคเพื่อความที่มันจะได้เส้นที่นิ่มนะครับ ลุย อ่ะรอบนี้แหละได้แล้ว นี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนที่จะเอาน้ำมันออกมา เทใส่เทน้ำออกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเทกันนะ เราจะมาวิทน้ำให้ทุกคนดูกันนะ จะบอกว่าน้ำมันอร่อยนะ ห้ามทิ้งนะทุกคนต้องเอาไว้กินนะเอาไว้ซดกินมันคล่องคอมากเลย เพื่อนรู้ไหมว่า อะไรนะ มาม่าต้มกับแบบว่านมถั่วเหลืองคืออร่อยมากเลย แต่ต้องเป็นรสจืดนะ ลองไปต้มดูได้ แซ่บมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดลัดไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่ง สอง ตึง เสร็จแล้ว หาปุ่มไม่เจอนะครับ กำลังฝึกหัดครับ เฮ้ย กว่าจะได้แดก เฮ้ย กว่าจะได้กิน ขอโทษครับ กว่าจะได้กิน โอเค นี่ เราก็จะได้เส้นมาอย่างเงี้ย จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็จะใส่ น้ำซอสเผ็ดลงไปนะครับ แกะยากแกะเย็น ซื้อกินดีกว่านะ ไม่ต้องทำหรอก เสร็จ ต่อไปก็คือ ผงชีสที่เขาแถมมา ใส่เข้าไป อ่ะ จากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เลย เราก็จะได้ ก็จะว่า โอ้ย ร้อนร้อน นี่ อ่ะ ประมาณนี้แหละ รู้สึกว่าจะเอาน้ำออกไปน้อยไปหน่อย มีคน เห็นไหมมันน้ำเยอะไปหน่อย แต่ว่าเคยกินแล้วนะ แบบว่า ถ้าใส่น้ำเยอะๆหน่อยก็ดี เพราะว่ามันเผ็ด เราจะได้ไม่ต้องกินน้ำมันเยอะ ป่ะ ต่อไปก็จะชิมกันดูนะ แต่จริงๆก็ชิมแล้วล่ะ เพราะว่าซื้อมา2ห่อนะครับ รสชาติมันก็จะแบบว่า เหมือนมาม่าเผ็ดนั่นแหละ แต่มันใส่ชีสเข้าไป <laughs> สำหรับราคาก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ประมาณ60หรือเปล่า ลืมแล้วอะ นี่นะครับ แล้วก็จะประมาณนี้ โอเค ชิมให้ดูกัน1อัน ว่ารสชาติมันซองนี้มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า โอ้ยเผ็ดว่ะ กินปุ๊บก็คือเผ็ดเลยนะ ใครที่ไม่ชอบเผ็ดนี่ไม่ได้เลยนะ จะบอกว่ามีครั้งหนึ่งเคยซื้อมาม่าเผ็ดแล้วกินแล้วแบบว่า ปวดท้องสุดๆ จนไม่สบายเลย เพราะนั้นใครแบบว่าท้องไม่ดีก็อย่าไปกินนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ เฮ้ยเหนื่อยจัง ทำงานมาครับ ตอนนี้ก็คือตอนกลางคืนนะครับ อาจนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม ทำงานเสร็จก็ ประมาณ เย็นๆนะ แล้วก็แบบว่า ก็เสร็จก็ประมาณ5 โมง เอ้ย4 โมงครึ่ง แล้วก็กลับมาก็คือสลบเลยนะ เพราะว่าเหนื่อย แล้วก็ตื่นมาก็เนี่ยมานั่งกินข้าว เฮ้ยชีวิต ใครเหนื่อยๆก็สู้ๆนะครับ สู้ไปด้วยกันเนาะ ตึ้ง สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ทุกคนลืมรีวิวนะ ก็คือมันแบบว่าเส้นนะเหนียวนุ่มอร่อยมาก <laughs> นี่ให้ชมวิวไปด้วย แล้วก็ เผ็ดมาก ยิ่งกินยิ่งเผ็ดนะทุกคน เผ็ดที่หายตื่นแล้วเนี่ย ดูสิ แล้วก็ความเป็นชีสเหรอ มันก็แบบว่าก็ชีสอยู่นะ เพราะมันเป็นผงๆเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น นี่ใครดูออกว่าอยู่ที่ไหน ไม่น่าจะออกหรอก แต่ว่าโดยส่วนตัวคือชอบเส้นมาก เพราะมันเหนียวนุ่มอร่อยมาก อาจจะให้สัก8แล้วกันเผ็ดไปหน่อยวะเผ็ดแต่กินแล้วเหนื่อย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับทุกคน นอนหลับฝันดีครับ ใครดูตอนเช้าก็อรุณสวัสดิ์นะครับ